จากเอกสารแจ้งผลการพิจารณาเรื่องร้องเรียนโครงการก่อสร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ หรือศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุศิริราช ที่มหาวิทยาลัยมหิดล ส่งถึงนายชูเกียรติ ผู้รับจ้างช่วงโครงการ ซึ่งพบข้อเท็จจริงว่าผู้รับจ้างและผู้ควบคุมงานไม่ปฏิบัติตามสัญญาจ้าง มีการอนุมัติและตรวจรับพัสดุไม่เป็นไปตามระเบียบขั้นตอน รวมถึงข้อสงสัยการเรียกรับผลประโยชน์ เพื่ออำนวยความสะดวกและให้การช่วยเหลือ แต่ไม่ชัดเจนว่าจะมีการดำเนินการอย่างไร ทำให้นายชูเกียรตินำเอกสารและคลิปเสียงหลักฐานเพิ่มเติม ยื่นแสดงกับคอลัมน์หมายเลข 7 เพื่อเป็นสื่อกลางในการติดตามตรวจสอบ และตั้งคำถามถึงความโปร่งใสในการจัดการแก้ไขปัญหาโครงการ โดยอ้างอิงถึงช่วงเวลาที่เขาได้พยายามร้องเรียนให้ผู้บริหารระดับสูงตรวจสอบ แต่ไร้เสียงตอบรับจนกระทั่งข้อร้องเรียนถูกตรวจสอบและเปิดเผยผ่านคอลัมน์หมายเลข 7
ถ้าเขามีธรรมาภิบาล เขาต้องแก้เรื่องนี้ให้มันถูกต้องตั้งหลายเดือนที่แล้วแล้วจนคนข้างในก็บอกว่า ก็เด็กของผู้บริหารนั่นแหละหากินกันมาก็เลยปล่อยกันอย่างนั้น
เอกสารขออนุมัติใช้วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร เป็นผู้ทำการทดสอบความหนาแน่นงานถนนภายในโครงการ แทน 7 หน่วยงานตรวจสอบที่เป็นที่ยอมรับ ระบุไว้ในข้อกำหนดสัญญา โดยผู้รับจ้างอ้างถึงเหตุผลที่ตั้งของหน่วยงาน และระยะเวลาการดำเนินการที่จำเป็นต้องเร่งรัด เป็นหนึ่งในข้อมูลที่นายชูเกียรติแสดงกับคอลัมน์หมายเลข 7 โดยกล่าวอ้างถึงการเลี่ยงใช้วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร
คือทำไมเขาเรียกที่ใช้7สถาบันเพราะมันซื้อผลเทสไม่ได้เรื่องนี้ น่าเห็นใจกรรมการส่วนใหญ่นะ ที่เป็นหมอนี่เขาไม่รู้เรื่อง แอบทำกัน โดยไม่ผ่านกรรมการ ลูกรังหนา15เซนนี่สเปคบอกต้องบดอัด2ครั้ง ได้ค่าความแน่น 95% Modify 8% CBR มันจะได้ตามสเปคแต่คุณไม่มีรถเกรด นี่ดูสภาพที่บดอัด ถ้าเป็นรถเกรดจะเป็นสภาพอย่างนี้เลย อันนี้ หลังตึก OPD นะนี่ลูกรังใช่ไหมครับ แทบจะถึงปากบ่ออยู่แล้ว นี่ไปลงหินคุกยังไงนึกออกไหมฮะ เราบอกให้สตง.ตรวจ ก็ไม่ตรวจ จริงมันต้องเจาะรื้อลงไปเลยจะขึ้นมาเป็นแท่งคอนกรีตแท่งแบบชั้นๆเลยแล้วสามารถเอาชั้นแต่ละชั้นไปทดสอบความหนาแน่นได้ นี่กลับไม่ทำ ผมเสียใจสุดก็คืออาจารย์ของมหาลัยนี่แหละ ที่ไม่ทำ
การขยายผลตรวจสอบคอลัมน์หมายเลข 7 ยังพบข้อสังเกตเพิ่มเติม โดยเมื่อพิจารณาจากระยะทางที่ตั้งโครงการ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร กับวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หนึ่งในหน่วยงานที่กำหนดในสัญญากับมหาวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร ที่ผู้รับจ้างขออนุมัติใช้ น่าสนใจว่าระยะทางห่างกันเพียง 20 กิโลเมตร เพื่อให้ข้อสังเกตชัดเจนขึ้นคอลัมน์หมายเลข 7 ได้สอบถามข้อมูลกับผู้มีประสบการณ์เกี่ยวข้องกับงานจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานภาครัฐตอบคำถามถึงระเบียบหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการจัดทำสัญญาว่าตามหลักแล้วหากมีการกำหนดหน่วยงานที่ต้องรับรองจะต้องเป็นไปตามข้อกำหนดแต่หากมีการแก้ไขก็ต้องมีเหตุผลที่เข้าใจได้
กฎหมายเขียนในมาตรา 97 ว่าสัญญาเซ็นห้ามแก้ เว้นแต่มันมีคำว่าเว้นอยู่ เว้นแต่อันที่หนึ่งก็คือ แก้ไขตามที่อัยการสั่ง เว้นแต่อันที่สองคือหากจำเป็นต้องแก้นั้นรัฐไม่เสียประโยชน์ หรือแก้เพื่อประโยชน์กับหน่วยงานของรัฐหรือประโยชน์สาธารณะเพราะการจะแก้ไขสัญญาต้องเข้าเงื่อนไขข้อกฎหมายก่อน แล้วว่าบทบาทของกรรมการตรวจรับนะไม่ใช่รับไปก่อนได้นะครับ ต้องดูสัญญาเป็นสาระสำคัญท่านใครเป็นผู้บริหารเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องดูมันตรวจรับถูกต้องตามสัญญาไหมถูกไหมถ้าไม่ถูกต้องมันก็ไปไม่ได้
นี่เป็นเพียงข้อสังเกตเพิ่มเติมที่คอลัมน์หมายเลข 7 ขยายผลตรวจสอบจากเอกสารโครงการก่อสร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุศิริราชที่มีมูลค่าสูงกว่า 3,200 ล้านบาทเกี่ยวข้องกับเงินงบประมาณและภาษีรวมทั้งเงินบริจาคของประชาชนซึ่งควรดำเนินการอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้เพื่อประโยชน์สาธารณะไม่ควรมีใครใช้โอกาสเพื่อแสวงหาผลประโยชน์คอลัมน์หมายเลข 7 สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ